วันนี้แจ็คทำปลาอินทรีย์สดทอดน้ำปลาวิธีทำง่ายๆครับทานคู่กับยำแอปเปิลซึ่งยำแอปเปิลเนี่ยแจ็คบอกเลยอร่อยไม่แพ้ยำมะม่วงทานคู่กันแล้วอร่อยมากเพื่อนๆจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามได้เลยนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระทะน้ำมันเดี๋ยวแจ็คจะเริ่มจากการทอดปลาอินทรีก่อนปลาอินทรีวันนี้แจ็คซื้อมาจากห้างแมคโครสองชิ้นนะครับล้างซับน้ำให้แห้งแล้วจึงนำมาทอด ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านเนื้อปลาอินทรีย์สดมีขายในห้างแมคโครนะครับเพื่อนๆแจ็คซื้อมาหนึ่งแพ็คสองชิ้นพอดีทานเลยครับแจ็คไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับแค่ล้างทำความสะอาดซับน้ำให้แห้งแล้วก็นำลงทอดเลยทอดไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางนะครับพลิกกลับประมาณสองรอบก็ได้แล้วแจ็คจะทอดปลาให้ด้านนอกมีสีเหลืองกรอบแต่ข้างในยังคงความนุ่มนะครับพอปลาสุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วคีบขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันทีนี้ให้เราตั้งกระทะอีกรอบหนึ่งครับแจ็คจะทำซอสน้ำปลาใช้เป็นน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะส่วนน้ำตาลปี๊บจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับและน้ำเปล่าใส่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะเพื่อไม่ให้น้ำตาลเหนียวข้นจนเกินไปรสชาติจะออกเค็มหวานนะครับสำหรับซอสน้ำปลาจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางได้เลยนะครับรอให้น้ำตาลละลายขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึงห้านาทีพอน้ำตาลละลายและเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็พอแล้วนะครับถ้าเราเผลอเคี่ยวนานเกินไปเนี่ยซอสน้ำปลาจะเหนียวข้นจะกลายเป็นน้ำเชื่อมเหนียวๆเกินไปนะครับเอาแค่นี้พอนำไปวางพักให้เย็นตัวส่วนยำวันนี้แจ็คใช้เป็นแอปเปิลนะเพื่อนๆแอปเปิลใครจะใช้เป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลเหมือนแจ็คก็ได้นะถ้าแอปเปิลติดเปรี้ยวนิดๆจะอร่อยมากให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้นๆใครจะซอยก็ได้แจ็คหั่นรวมเปลือกไปเลยนะอร่อยดีพริกแดงจินดานำมาซอยสักสองเม็ดนะครับใครชอบเผ็ดมากๆเนี่ยก็เพิ่มพริกเข้าไปนะหอมแดงซอยใส่เล็กน้อยครับแจ็คใช้เป็นหอมแขกใส่แค่เอาสีและกลิ่นเล็กน้อยนะเพื่อนๆน้ำยำใช้เป็นน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาครับแจ็คใช้สองช้อนโต๊ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวหนึ่งลูกนะครับแจ็คเป็นลูกใหญ่เลย หลังจากบีบมะนาวเสร็จใส่พริกลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายพอน้ำตาลละลายแล้วใส่หอมลงไปครับตามด้วยแอปเปิ้ล ใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันโรยหน้าด้วยถั่วครับแจ็คซื้อมาจากเซเว่นนะง่ายดีสำหรับถั่วแต่งหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยำแอปเปิลทั้งยำทั้งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ราดซอสน้ำปลาลงไปบนตัวปลาได้เลยนะเป็นเมนูที่ทำง่ายรสชาติอร่อยนะเพื่อนๆลองไปทำตามกันได้เลยทำง่ายมากทำกินทำขายได้เลยนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ